สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชกเจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองเรามีมวยชอบให้ทุกวัน ถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณครับ เปิด 2 ตัวชอบนะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 นะครับ คู่นี้ก็เป็นคู่แรกเลยนะครับ คู่ระหว่าง เพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตนะครับผมเจอกับเคนแจ็คสันมวยไทยครับคู่นี้นี่เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินน็อกเอาท์ครั้งที่ 13 นะครับผมใครแพ้นี่ตกรอบทันทีครับ เพชรน้องบีนี่ก็อายุ 17 ปีครับผมส่วนสูงนี่ 168 เซนติเมตรครับนักชกจากจังหวัดนครราชสีมาครับชกมา 50 กว่าครั้งครับผมเป็นมวยเข่าครบเครื่องครับดักจังหวะฝีมือ น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ 50 กิโลนะครับผมฟิตซ้อมอยู่ที่รถสวยจ่าเจตครับผม สไตล์การชกก็เป็นมวยฝีมือครับฝีมือครบเครื่องครับสไตล์ มวยขวานะครับผมแต่ซ้ายนี่ทำได้ดีนะครับซ้ายหน้านี่ทำได้ดี เป็นมวยดักจังหวะ2นะครับตั้งรับจับทางหลักเหลี่ยมมวยดีครับอาวุธหลากหลายครับผม3ไฟต์ล่าสุดนี้ก็ชนะ2เสมอ1นะครับ ส่วนคู่ชกของเขานะครับผมเคนแจ็คสันมวยไทยนี่ก็อายุ 25 ปีครับผมเป็นมวยรุ่นพี่ครับส่วนสูง 163 เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับชกมวยมา 90 กว่าครั้งครับผม ก็เป็นมวยขวานะครับประเภทมวยขวามวยเข่าครับผมฟิตซ้อมอยู่ที่ทีซีมวยไทยนวมินทร์นะครับผมน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ 50 กิโลกรัมครับสไตล์การชกก็เป็นมวยเข่าครับเข่าในเหนียวแน่นบู๊ดุดันนะครับปลายนี่แข็งแกร่งครับผมเดินเปิดเกมขวาคอไล่แขนตีเข่าครับผมกล้าแลกกล้าลุยเก๋าเกมกระดูกมวยดีกว่านะครับผมสถิติ3ไฟต์หลังก็แพ้1ชนะ1แล้วก็เสมอ1นะครับผม คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับผม1รอบผลก็คือเสมอกันนะครับไฟต์นี้ก็เป็นไฟต์แก้มือล้างตาครับผม ส่วนคู่นี้ก็ชอบไปทางเคนนะครับเคนนี่เป็นมวยรุ่นพี่ครับประเภทเก๋าเกมกว่าครับผมชกมามากกว่ากระดูกมวยดีกว่าครับบู๊ดุดันนะครับอาวุธหนักแรงถึงอาวุธมวยจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าได้ลูกหนัก แล้วก็ลูกแข็งแรงครับผม ส่วนคู่ถัดมานะครับก็เป็นคู่เอกของรายการครับผมเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับเจอกับ2แผ่นดินชอแก้ววิเศษนะครับคู่นี้เจอกันในพิกัด 128 ปอนด์ครับผมเกียรติศักดิ์นี่อายุ 16 ปีนะครับผมส่วนสูง 170 เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดพัทลุงครับชกมวยมาแล้ว 50 กว่าครั้งครับผม ฟิตซ้อมอยู่ที่พยัคฆ์กันทรครับจังหวัดพัทลุงครับผมสไตล์การชกก็เป็นมวยขวานะครับขวาฝีมือครบเครื่องครับผมเตะต่อยแรงหมัดศอกก็ดีนะครับผมฟอร์มนี่สดครับผมหลักเหลี่ยมมวยดีครับสถิติ3ไฟต์หลังก็เสมอ1นะครับผมแล้วก็ชนะ2ครับผม ส่วนคู่ชกของเขานะครับ2แผ่นดินชอแก้ววิเศษนี่ครับ2แผ่นดินนี่ก็อายุ 17 ปีครับส่วนสูง 160 เซนติเมตร นักชกจากสปป.ลาวนะครับผมชกมวยมาแล้ว 50 กว่าครั้งครับฟิตซ้อมอยู่ที่ก.กลมเกลียวครับจังหวัดปทุมธานีครับผมน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ 63 กิโลนะครับ สไตล์การชกก็เป็นมวยขวาครับประเภทบู๊ดุดันนะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับแข็งแกร่งครับผม เข่าในเหนียวแน่นครับเดินเปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางครับ วงในก็มีปั้มรัดมาตีครับประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับสถิติ 3 ไฟต์หลังก็แพ้น็อก1นะครับผมชนะน็อก1แล้วก็ชนะคะแนน1นะครับผม คู่นี้นี่ฟอร์มสดเจอสดเลยครับ ตัวชอบนี่ผมก็ชอบไปทางเกียรติศักดิ์นะครับผมมองว่าเกียรติศักดิ์เนี่ยเป็นมวยประเภทฝีมือดีครับผม ดักเตะดักต่อยดักแทงได้ดีครับมีลูกหลักเหลี่ยมครับหมัดศอกดีนะครับออกอาวุธได้รวดเร็วคล่องแคล่วกว่าครับผม ถ้าชอบยังไงก็ตามกันได้นะครับถ้าคิดว่าไม่ใช่ยังไงนะครับก็สวนกันได้ครับไม่ว่ากันครับ2คู่นี้ ก็จบกันไปนะครับสำหรับพักยกมวยไทย Online นะครับถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ดวิเคราะห์นี้แม่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมและถ้าอยากได้ทีเด็ดมวยก่อนใครทุกวันครับพร้อมเข้ากลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพกดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมพักยกมวยไทย Online วิเคราะห์มวยสุดอิ่มจุกทุกคู่แน่นอนครับผมสวัสดีครับ